สวัสดีค่ะ พบกับการเวกเล่าเรื่อง วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของสี่ราศีที่ช่วงนี้หมดเคราะห์พ้นทุกข์แล้วค่ะ จะพบกับสุขนะคะ และดวงการเงินของคุณช่วงนี้ปังแน่นอน มีโชคมีลาภด้วยนะคะ รับทรัพย์จัดเต็มเลยค่ะ ดูดวงตามราศีในรอบสัปดาห์นี้ มีดวงที่ถึงจุดพีค ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณมีโอกาสที่จะได้ประสบความสำเร็จทั้งหมด 4 ราศีนะคะ เป็น 4 ราศีที่กำลังจะหมดเคราะห์พ้นทุกข์แล้วค่ะ และจะพบกับสุข จะมีดวงการเงินที่ปังมาก มีโชคมีลาภมาเยือนนะคะ รับทรัพย์จัดเต็มเลยค่ะ เช็คกันดูเลยนะคะว่ามีราศีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ชาวราศีเมษหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ในด้านของการงาน ด้านการงานของชาวราศีเมษในช่วงนี้ก็จะมีปัญหามาจุกจิกกวนใจบ้างนะคะ แต่คุณก็จะต้องอดทนค่ะ เพื่อที่จะผ่านไปได้ ด้านของการเงิน รายจ่ายของคุณมากนะคะ คุณจะเจอรายจ่ายรอบด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่าบ้านค่าใช้จ่ายต่างๆ คุณจะต้องจ่ายแบบรัวๆเลย และจะต้องจ่ายแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะคะ ในด้านของความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักเหมือนจะดี แต่ก็แอบมีอะไรซ่อนอยู่นะคะ หากมีปัญหา คุณจะต้องใช้เหตุและผลไม่ใช้อารมณ์นะคะ มิฉะนั้นก็อาจจะเกิดสงครามขึ้นได้ค่ะ ราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 13 มิถุนายน ในด้านการงานคนราศีพฤษภดวงของคุณถือว่าถึงจุดพีคเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำงานใดอยู่ งานนั้นจะสำเร็จ แม้นว่าคุณจะต้องเหนื่อยบ้าง แต่ก็จะไม่มีอุปสรรคมาขัดขวางคุณอีกแล้วนะคะ ด้านของการเงิน ดวงการเงินของคุณก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แถมมีโอกาสที่จะได้เงินหรือได้รายได้พิเศษเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ในด้านของความรัก คนมีคู่ความสัมพันธ์รักกันค่อนข้างดีค่ะ และหากมีปัญหาในช่วงที่ผ่านมา พอถึงช่วงนี้ทุกอย่างก็จะเริ่มเข้าใจกันดีค่ะ ราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม ชาวราศีเมถุน ในช่วงนี้ทางด้านการงานของคุณ คุณอาจจะต้องพบเจอกับงานหนักหน่อยนะคะ แต่แน่นอนว่าคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ แนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเพื่อเสริมดวงบ้างนะคะ ด้านของการเงิน การเงินรายได้ของคุณอาจจะดูเงียบๆ แต่ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ก็จะไม่มีปัญหาเดือดร้อนค่ะ ยังคงมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ด้านของความรัก คนมีคู่ บางทีคุณก็มีใส่อารมณ์กันบ้างนะคะ แต่ก็จะไม่รุนแรงอะไรค่ะ ราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ในด้านการงานชาวราศีกรกฎช่วงนี้ คุณมีดวงชะตาที่ขึ้นไปอีกหนึ่งสเต็ปนะคะ คุณจะกลายเป็นดาวเด่นในที่ทำงานเลยค่ะ และสิ่งที่คุณพยายามทำมานาน ช่วงนี้ก็จะถึงเส้นชัยแล้วนะคะ ถึงจุดหมายในอีกไม่ช้าแล้วค่ะ ด้านของการเงิน ช่วงนี้ดวงการเงินของคุณต้องถือว่ากระเป๋ารั่วเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องจ่าย จ่ายโน่นจ่ายนี่ แม้ว่าจะไม่ได้ทำให้กระเป๋าคุณถึงขั้นฉีก แต่กระเป๋าของคุณก็จะต้องเบาไปเลยล่ะค่ะ ด้านของความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักกันแม้ว่าจะไม่หวานมากนัก แต่ก็สดชื่นดีนะคะ ชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ด้านการงานของชาวราศีสิงห์ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีงานสุมกองบนโต๊ะเท่าภูเขาเลยค่ะ และก็มีปัจจัยหลายอย่างที่อาจจะอยู่เหนือการควบคุมของคุณนะคะ แต่คุณไม่ต้องเครียดค่ะ เพราะมันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ และด้านการเงินของคุณก็โดดเด่นเห็นมาแต่ไกลเลยนะคะ หากว่าคุณมีความขยันหมั่นเพียร คุณจะมีเงินทองไหลมาเทมาเลยล่ะค่ะ ด้านของความรัก คนมีคู่ก็ยังรักกันมั่นคงดีนะคะ ไม่มีหวั่นไหวแม้ว่าเวลาจะผ่านไปแล้วค่ะ ราศีกัน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ทางด้านการงานคนราศีกันช่วงนี้ ดวงชะตาของคุณกำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในด้านของการงาน ดวงของคุณดีช่วงนี้ไม่มีผิดหวังค่ะ ด้านของการเงิน ชาวราศีกันช่วงนี้การเงินของคุณดีมากค่ะ รายได้ปกติก็เข้ามาเรื่อยๆ และยังมีเรื่องของรายได้เสริม มีโชคมีลาภด้วยนะคะ หรือผลประโยชน์ที่คุณเคยทำไว้ก่อนก็จะเข้ามาในช่วงนี้เลยค่ะ ด้านของความรัก คนมีคู่ความสัมพันธ์ของคุณก็ดีอยู่นะคะ อยู่ด้วยกันแล้วคุณก็จะเย็นอกเย็นใจ เป็นที่พึ่งให้แก่กันเลยค่ะ ชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ในด้านการงานชาวราศีตุลช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีงานเยอะนะคะ งานหนักด้วย งานจะเข้ามาแบบรัวๆเลยค่ะ แต่ความสำเร็จของคุณก็จะมีมาแบบน่าชื่นอกชื่นใจเลยนะคะ ด้านของการเงิน ชาวราศีตุลไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะคะ รายได้ของคุณเข้ามาเยอะ ความหวังเรื่องของการเงิน คุณก็จะได้ดั่งหวังเลยค่ะ ด้านของความรัก คนมีคู่ แม้ว่าความหวานจะสู้เมื่อก่อนไม่ได้นะคะ แต่ความมั่นคงก็ดีอยู่ค่ะ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม การงานของชาวราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้จะเหนื่อยเพราะงานเยอะ และงานก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ไม่ค่อยจะเหมือนเดิมนะคะ แต่อีกไม่นาน คุณก็จะพบกับความสำเร็จค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ด้านของการเงิน ช่วงนี้คุณมีรายได้เยอะค่ะ แต่รายจ่ายของคุณก็เยอะตามไปด้วยนะคะ แต่คุณควรจะต้องวางแผนทางด้านการเงินไว้สักหน่อย มันจะทำให้คุณมีเงินที่จะพอกพูนเพิ่มขึ้นนะคะ ในโอกาสหน้า ด้านของความรัก คนมีคู่ อุปสรรคปัญหาของคุณที่ผ่านมา ก็จะทำให้คุณและคนรักเข้าใจกันได้ดีขึ้นค่ะ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 13 มกราคม ชาวราศีธนูในด้านของการงาน ในช่วงนี้ ชาวราศีธนูควรจะต้องอดทนขึ้นไปอีกเป็น 10 เท่าเลยนะคะ งานของคุณเยอะมากค่ะ ต่อเนื่องมาเลย แถมยังมีเรื่องยากๆเข้ามาให้คุณต้องปวดหัวอีกด้วยนะ ด้านของการเงิน แต่ช่วงนี้การเงินของคุณดีนะคะ มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ คุณจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของเงินเงินทองทองเลยค่ะ ด้านของความรัก คนมีคู่ช่วงนี้ดูเหมือนความรักออกจะจืดชืดสักหน่อย และบางทีก็จะมีเรื่องให้คุณต้องเถียงกันบ้าง แต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ในด้านการงานชาวราศีมังกร คุณจะสมหวังในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ งานใดที่คุณทำอยู่ก็จะประสบความสำเร็จ และยังมีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงงานได้ด้วยนะคะ คุณจะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ งานใหม่ สังคมใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิมค่ะ ด้านของการเงิน ช่วงนี้ดวงการเงินคุณถือว่าดีนะคะ มีเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์แบบจัดเต็มเลยค่ะ รายได้พุ่งเข้ามาเรื่อยๆ เยอะด้วยนะคะ อาจจะเกินจากที่คุณคาดหวังไว้ค่ะ ความรักคนมีคู่ ดวงความรักก็ดีค่ะ มีความเข้าใจต่อกันดีนะคะ ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม การงานของชาวราศีกุม ช่วงนี้คุณต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ เหนื่อยทั้งกายและใจเลยค่ะ เพราะว่างานของคุณจะหนักมาก และจะไม่ค่อยมีใครให้คุณพึ่งพาได้ค่ะ ด้านของการเงิน คุณต้องวางแผนการเงินไว้หน่อยนะคะ รายได้เข้ามาเยอะก็จริง แต่รายจ่ายก็เยอะตามไปด้วยค่ะ ด้านของความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณดูเหมือนจะจืดจางไปบ้างนะคะ ไม่ว่าคุณจะพูดหรือจะคิด ก็ดูจะออกไปคนละทิศคนละทางค่ะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน การงาน คนราศีมีน ช่วงนี้ดวงชะตาของคุณพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากเลยนะคะ มีทั้งความเจริญก้าวหน้า ความสำเร็จ ความสมหวัง จะเกิดขึ้นกับตัวคุณแน่ค่ะ ไม่นานนับจากนี้นะคะ คุณควรจะทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้ คนยากจนเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาบ้างค่ะ ด้านของการเงิน คนราศีมีน คุณจะมีรายได้เข้ามาดีเลยค่ะ และคุณยังจะมีโชคใหญ่ด้วยนะคะ ด้านของความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณก็รักมั่นคงอบอุ่นดีค่ะ จะคอยเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากหมอไก่พอพาทินีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ